สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกนะครับในสื่อการเรียนรู้ของวิชาทัศนศิลป์นะครับ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ซึ่งวันนี้เราจะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับ เรื่องที่จะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องปั้นตามจินตนาการนะครับครูผู้สอนก็คือครูทวีศักดิ์รอดภัยนะครับ นักเรียนครับนักเรียนมองเห็นงานสองชิ้นนี้แล้วนักเรียนคิดอย่างไรครับนะครับอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นคล้ายๆจานบินนะครับ หรือว่ายานอวกาศของต่างดาวอีกภาพหนึ่งน่าจะเป็นปลานะครับนักเรียนมองเห็นงานสองชิ้นนี้แล้วคิดถึงอะไรครับ คิดออกหรือยังครับนักเรียนนะครับมองแล้วนึกถึงอะไร คลิปวิดีโอนี้ ก็เป็นเรื่องปั้นตามจินตนาการ เรามาเรียนรู้คำว่าจินตนาการก่อนนะครับว่าจินตนาการนั้นหมายถึงอะไร จินตนาการ นักเรียนครับจินตนาการก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ยังไม่เกิดขึ้น หรือเป็นความคิดสร้างสรรค์ถึงสิ่งที่ยังไม่มีนะครับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นและก็สิ่งที่ยังไม่มี หรือสิ่งนั้นมีอยู่แล้วเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ยังดูธรรมดาเกินไป การจินตนาการนั้นทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมา เรามาดูตัวอย่างกันนะครับที่คุณครูยกมาให้ดูง่ายๆการจินตนาการของมนุษย์นะครับที่ออกไปสำรวจนอกโลกเป็นจินตนาการนะครับซึ่งนำไปสู่ความจริงนะครับในเวลาต่อมาเพราะมนุษย์เราปัจจุบันนี้ก็สร้างยานอวกาศแล้วก็ไปสำรวจนอกโลกได้จริงๆนะครับไปสำรวจถึงดาวอังคารเลยนะครับ แล้วก็สามารถรับรู้ได้ว่านะครับในนอกโลกนั้นไม่มีอากาศหายใจพื้นผิวของดาวอังคารเป็นอย่างไร นี่ก็คือจินตนาการที่เป็นจริงในเวลาต่อมานะครับนักเรียน หรือบางคนนะครับจินตนาการถึงสัตว์ประหลาดนะครับเป็นจินตนาการ อันสนุกสนาน บางคนหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาแล้วจินตนาการเป็นเครื่องบินนะครับอันนี้นักเรียนก็เคยทำใช่ไหมครับ เอาไม้บรรทัดขึ้นมาแล้วก็จินตนาการว่าไม้บรรทัดนั้นเป็นเครื่องบิน บางคนจินตนาการในความมืดนะครับว่าความมืดนั้นถ้าเราเดินไปเราอาจจะเจอผีหรือเจอสิ่งที่เราจินตนาการขึ้นมาแต่สิ่งนั้นอาจจะไม่มีจริงก็ได้นะครับ นักเรียนพอจะเข้าใจความหมายของคำว่าจินตนาการแล้วใช่ไหมครับคือเป็นสิ่งที่ นะครับ คิดสร้างสรรค์ขึ้นมา ถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นหรือสิ่งนั้นไม่มีหรือมันมีอยู่แล้วแต่ธรรมดาเกินไป นะครับนำมาจินตนาการใหม่ให้มันเป็นสิ่งแปลกใหม่เกิดขึ้นนะครับ อย่างสิ่งของที่อยู่ที่บ้านเรานะครับถ้ามีอยู่แล้วเก้าอี้หรือโต๊ะหรือแก้วที่มันยังดูไม่ดีเราสามารถมาเพ้นท์มาตกแต่งให้มันสวยงามจินตนาการให้มันแปลกใหม่ขึ้นก็ได้นะครับนักเรียน เมื่อนักเรียนเข้าใจความหมายของคำว่าจินตนาการแล้วนะครับเราก็มาเรียนเรื่องการปั้นตามจินตนาการนะครับ งานปั้นตามจินตนาการเป็นงานทัศนศิลป์นะครับที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้นะครับด้วยการมองเห็นและจับต้องนะครับสัมผัสวัสดุที่นำมาใช้ในงานปั้นได้นะครับ งานปั้นนั้นก็มีวัสดุหลากหลายชนิดที่ใช้ในงานปั้นอย่างเช่นดินน้ำมันดินเหนียว กระดาษผสมกาว เดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กันนะครับว่าดินน้ำมันดินเหนียว และกระดาษผสมกาวนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรเขาจึงนำมาใช้ในงานปั้น นักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนกันเลยนะครับ วัสดุอย่างแรกเลยนะครับที่เราจะเรียนรู้กันนั้นก็คือดินน้ำมัน ดินน้ำมันนั้นเป็นวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเพื่อใช้ทดแทนดินเหนียวเพราะบางพื้นที่นั้นไม่สามารถนะครับนำดินเหนียวหรือหาดินเหนียวนะครับมาเป็นวัสดุที่ใช้ปั้นได้นะครับก็ต้องหาดินน้ำมันนั้นมาทดแทนดินเหนียว แต่ในบางพื้นที่นั้นนะครับอย่างเช่นตามเขตชนบทต่างๆซึ่งเขามีดินเหนียวอยู่แล้วเขาอาจจะไม่ต้องใช้ดินน้ำมันนะครับอาจจะใช้ดินเหนียวที่มีอยู่ในพื้นที่ของเขานั้นมาใช้ในงานปั้นได้เลย ดินน้ำมันนั้นสามารถเก็บรักษาได้ง่ายนะครับ แล้วก็นำไปใช้ได้หลายๆครั้ง การเก็บรักษาดินน้ำมันนั้นก็อย่าให้ถูกความร้อนนะครับเพราะว่าถ้าถูกความร้อนแล้วดินน้ำมันจะนิ่มแล้วก็นำมาปั้นไม่ได้ นักเรียนครับดินน้ำมันนั้นเหมาะสำหรับเด็กๆฝึกฝีมือในงานปั้นต่างๆและก็เอาไว้ทำงานศิลปกรรมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับเราก็ได้รู้จักดินน้ำมันมากขึ้น ดินน้ำมันนั้นก็หาซื้อได้นะครับตามท้องตลาดทั่วๆไปตามร้านเครื่องเขียน เดี๋ยวเราคงจะต้องใช้ดินน้ำมันกันนะครับนักเรียนก็เตรียมไว้ด้วยนะครับ วัสดุที่ใช้ในงานปั้นอีกประเภทหนึ่งก็คือดินเหนียว ดินเหนียวก็เป็นดินที่มีเนื้อละเอียด ในสภาพดินแห้งจะแตกออกเป็นก้อนแล้วก็แข็งมากนะครับนักเรียน ดินเหนียวเมื่อเปียกน้ำแล้วจะมีความยืดหยุ่น สามารถปั้นเป็นก้อนหรือคลึงเป็นเส้นยาวๆได้นะครับ ในปัจจุบันประเทศไทยเราก็มีแหล่งดินเหนียวอยู่มากมายนะครับที่นำมาใช้ในงานอุตสาหกรรมทำเซรามิกทำถ้วยชามทำกระถางก็จะมีที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ปราจีนบุรีที่ลำปางแล้วก็ที่เชียงใหม่ การใช้ดินเหนียวมาใช้ในงานปั้นนั้นถ้าเราปั้นไม่เสร็จนะครับแล้วเราปล่อยทิ้งไว้ให้ดินแห้งอย่างที่ครูเคยบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าสภาพดินเหนียวนั้นแห้งจะแตกแล้วก็แข็งมากเป็นก้อนๆเราก็ไม่สามารถปั้นได้ฉะนั้นเมื่อเรานำดินเหนียวมาปั้นแล้วนะครับแล้วดินเหนียวเหลือเราก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับคลุมไว้นะเพื่อป้องกันไอน้ำที่มีอยู่ในดินเหนียวนั้นระเหยออกไปดินจะได้ไม่แข็ง แล้วเราจะปั้นครั้งต่อไปเราก็สามารถนำดินเหนียวนั้นนะครับขึ้นมาปั้นได้อีกนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนนะครับเราก็ได้เรียนรู้แล้วนะครับว่าวัสดุที่ใช้ในงานปั้นนั้นคุณครูก็ได้สอนนักเรียนมาแล้วสองประเภทก็คือดินน้ำมันแล้วก็ดินเหนียวนะครับได้ทราบแหล่งที่มาของดินเหนียวนะครับว่าในประเทศไทยเรานั้นมีดินเหนียวอยู่ที่ใดบ้างคุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ วัสดุที่ใช้ในงานปั้นอีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือกระดาษแช่น้ำผสมกาว ที่นิยมใช้กันก็คือกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับนำมาแช่น้ำให้ยุ่ยนะไม่จำเป็นต้องกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้แต่ที่นำกระดาษหนังสือพิมพ์มาใช้นั้นเพราะว่าหาง่ายนะครับก็นำมาแช่น้ำให้มันยุ่ยให้มันนิ่มๆแล้วก็บีบน้ำออกจากนั้นก็นำกาวมาผสมส่วนมากกาวที่นำมาผสมนั้นก็คือกาวลาเท็กซ์ที่เราใช้กันนะครับเป็นกาวสีขาวๆในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งส่วนสี่ ก็คือกระดาษหนึ่งส่วน กาวลาเท็กซ์หนึ่งส่วนสี่นะครับ คลุกเคล้ากาวกับกระดาษนะครับให้เข้ากัน แล้วก็นวดนั้นจนกระดาษกับกาวนั้นเป็นเนื้อเดียวกันแต่ถ้ากระดาษนั้นร่วนเนื้อกระดาษนั้นร่วนนักเรียนควรจะเติมกาวลงไปเพิ่มนะครับแล้วนวดให้เนียนเลยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับเราอาจจะใช้กระดาษสีขาวๆหรือกระดาษสมุด ที่เราผสมกาวแล้วนวดจนเป็นเนื้อเดียวกัน แบ่งกระดาษออกเป็นส่วนๆนะครับนักเรียน แล้วก็นำสีผสมอาหาร มาผสมทีละส่วนหลายๆสีนะครับเราก็จะได้วัสดุที่ใช้สำหรับงานปั้นหลายหลากสีเพิ่มขึ้นนะครับ ลองทำกันดูนะครับนักเรียน อันนี้ทำง่ายนะครับกระดาษเราก็มีอยู่แล้วนำกระดาษไปแช่น้ำแช่ให้ยุ่ยเลยนะครับแล้วก็บีบน้ำออกจากนั้นก็นำกาวลาเท็กซ์มาผสมลองทำดูนะครับ ครับอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับงานปั้นก็คืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับงานปั้นนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในงานปั้นนะครับนักเรียนอาจจะใช้เครื่องมือปั้น ที่มีขายสำเร็จรูปตามร้านขายทั่วๆไป หรือถ้านักเรียนไม่ซื้อนักเรียนอาจจะใช้เครื่องมือที่ดัดแปลงหรือที่ทำขึ้นเองนะครับ นักเรียนครับนอกจากนี้นะครับเรายังจะสามารถนำวัสดุต่างๆมาดัดแปลง นะเป็นอุปกรณ์เสริมในงานปั้นของเราก็ได้นะครับเราสามารถจินตนาการสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานั้นมาเป็นอุปกรณ์ในงานปั้นได้ เช่นนำขวดพลาสติกขวดแก้วดินสอหรือแกนของม้วนกระดาษชำระมาดัดแปลงได้นะครับ เรามาดูอุปกรณ์ในงานปั้นนะครับที่นักเรียนเห็นในภาพด้านบนนั้นก็คืออุปกรณ์ในงานปั้น ที่ส่วนมากเราจะไม่ค่อยพบเห็นกันเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แต่ส่วนข้างล่างนั้นก็เป็นสำหรับเด็กนะครับที่สามารถให้เด็กนั้นฝึกปั้นก็ใช้อุปกรณ์พวกนี้ได้จะหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วๆไปหรือตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์หรือร้านเครื่องเขียนนะครับนักเรียน นอกจากนี้นักเรียนสามารถนำวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่รอบๆตัวเรานั้นมาเป็นอุปกรณ์เสริมในงานปั้นนะครับ หรือใช้ทดแทนนะครับเครื่องมือที่มีราคาแพงๆและเราไม่สามารถซื้อได้ นักเรียนก็สามารถนะครับนำสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเรารอบๆตัวเรานั้นมาเป็นวัสดุอุปกรณ์ในงานปั้นได้อย่าง คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับมีไม้จิ้มฟันมีขวดแก้วขวดพลาสติก ดินสอไม้บรรทัดหรือว่ากิ่งไม้นะครับแล้วก็ยังมีวัสดุอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายนะครับที่เราสามารถนำมาดัดแปลงและใช้ทดแทนวัสดุอุปกรณ์ที่มีราคาแพงๆได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนคลิปวิดีโอนี้นะครับทำให้นักเรียนนั้น ได้จินตนาการมากขึ้นไหมครับ ในการที่เราจะใช้วัสดุ เครื่องมือในงานปั้น เราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าจินตนาการนั้นคืออะไร แล้วก็วัสดุที่ใช้ในงานปั้นนั้นมีอะไรบ้าง อุปกรณ์ต่างๆนะครับถ้าเรา ไม่สามารถซื้อได้และมีราคาแพงเราก็สามารถหาสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานั้นมาทดแทนได้อย่างไม้จิ้มฟันอย่างขวดไม้บรรทัดหรือว่าดินสอนะครับก็สามารถนำมาทดแทนในงานปั้นได้ไม่ต้องไปซื้อเครื่องมือแพงๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งจะเริ่มหัดปั้นเริ่มจินตนาการ การที่เราจะใช้ใช้เครื่องมือแพงๆนั้นนะครับอาจจะสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์อาจจะใช้ไม่กี่ครั้ง นะเพราะว่าเราก็นำวัสดุที่อยู่ใกล้ตัวก่อนมาดัดแปลงเอานะครับเป็นยังไงบ้างครับเรียนแล้วได้ความรู้เพิ่มขึ้นไหมครับครูหวังว่านักเรียนทุกคนนะครับคงจะได้ความรู้จากคลิปวิดีโอนี้ ถ้าอยากติดตามคลิปวิดีโอของครูต่อไปนะครับอยากติดตามคลิปวิดีโอของครูต่อไป ให้กดติดตามไว้ด้วยนะครับนักเรียนจะได้พบเห็น คลิปวิดีโอใหม่ๆจากคุณครูขึ้นเรื่อยๆนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณครูด้วยนะครับ วันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนนั้นคงจะได้ความรู้จากคุณครูไม่มากก็น้อยนะครับสวัสดีครับนักเรียนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ